สวัสดีวันนี้เฮาสิมาลองโอนเงินจากบิชวันเนาะไปธนาคารกสิกรไทย่ค่อยๆมันโอนบัไดนะ้นะเราลองไปเบิ้งเนึงว่ามันโอนมันโอนได้ไหมบ่สของคนอื่นอาจจะโอนได้เนาะของแต่ของค่อยนโอนบัได้ ให้คกณแกค่ยคอมเมนต์บอกกันด้วยกดวันเทรดนะมาเรียกโค้เขียวโคดของของท่าทันที่จะโอนไปนะ อาจจะโอนหนึ่งร้อยลองเพิ่งหนอะนหาลองมันจะขึ้นมาหอหน้านี้เนาเราจะลองสำระมังมันจะขึ้นมาว่าขออภัยบ,บริการนี้บม่สามารถใช้กาบค่าน,นี้ได้กาลุนาใช้ชบริการ นี้กับผ่านขาอื่นของค่อยเป็นนึงผมผ่านได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันเด้อบอกวิธีเด้อ